อืม เออ น่ะบ้า เขาตดใส่ดัง เออ นั่น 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 นี่ นี่ เจอบาท่าเขาบ่
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ็ดหยังเด็กน้อย สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพัง Piimai น้อง Baikhaw แล้วก็ช่องพัง Piimai น้อง Baikhaw Channel นะคะ มาดูเด็กป่วน บ่ยอมนอน มากวนแม่ เป็นยามเฝ้าแม่นอน ขาหลัง ขาหลัง เหยียบหางเขา นั่น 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 เขานอนหมด เจ้าของบ่ยอมนอน พี่ปีก็นอนแล้วนะ เห็นไหมนุ่น พี่ปี พี่ปีก็หลับแล้ว นั่น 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 เฮ้ย ไม่เข้า อย่าดึงหางเขา อุ๊ย อุ๊ย เหยียบหางเขา นั่น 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 ดึงได้อีหลี โอ้ โอ้ ไปเขา ฟาดเอาหน้าตาย ยังไปเล่นหางเขา โอ้ ดึงออกได้บักหลายเส้นเลย หางแม่หล่นเต็มเลย นั่น นั่น เออ บ้า เขาตดใส่ดัง แมงเม่าตอมเพิ่น โอ้ย ยามเช้าพ่อใหญ่เสมสิแนมหาบ่น้อบัดนี้ เต็มเลยนั่น ดึงหางเขา ไปเลย ไปเข้า เออ นั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ ก็ซ่างบ่ตดใส่ดังอีกแน่ล่ะ ไปจุก ก็สิตดใส่ดังเลย ขี้ดื้อน้อย โตป่วน มาเฟียตูดเขาอยู่ Baikhaw. แตงไทย แตงไทย เขาไปหยังแตงไทย มือน้อย มือน้อย นั่น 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 มันบ่แม่นแนวเล่นเด้ อ่อนอัวเขาอยู่ นั่น เพิ่นสิดึงแม่เพิ่นลุกติเนาะ จะดึงแม่ให้ลุกเหรอ หิว หิว มานี่ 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 เขามาเอามันแก้วเร็ว ไปเป่าตูดเขา ทำทุกวิถีทางให้แม่ตื่น เอ้ย นั่น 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 ตัวป่วน มานี่ มานี่ Baikhaw Baikhaw มาเอามันแก้วเร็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 ว มา มา มาเอามันแก้วเร็ว อย่าไปเล่นหางเขา นั่น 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 นี่ นี่ เจอบาท่าเขาบ่ ไปแล้ว ไปกวนเขาแบบนี้ กาแฟ กาแฟ ตื่นจ่อย กาแฟวิ่งเลย หาวอหย่างนี้ตื่น ตื่นแล้ว กาแฟวิ่งเข้าไป พุ้น ไปนอนนำพี่ปีละ <laughs> กาแฟไปนอนเฝ้าพี่ปีแล้ว ไปนอนเฝ้าพี่ปีแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ